มาครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ อย่าลืมนะฮะ แนวต้านนะครับ แนวต้านมองเห็นอยู่นะครับ ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่เบรกนะครับ จะรอเข้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เบรกก็จะกดตามนะครับ ถ้าเบรกแนวต้านไปได้ก็จะกดตาม ดูนะครับ อันนี้อยู่ใน final เลยนะครับ ต้องดูแท่งนี้เป็นหลักนะครับ มาครับ ถ้าแท่งนี้ผ่านนะครับ จะกดเข้า order buy ตามนะฮะ น้องๆอยู่ที่อยู่ใน The Final จะเห็นออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้พี่อัยทำเป็นตัวอย่างให้เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ ย่อ รอย่อก่อนครับ รอย่อก่อน ลงมา มาครับพี่อัยกดแล้วครับ มา แท่งก่อน The Final นะครับ เบรกกรอบแนวต้านที่เห็นนะครับ นี่นะครับ กรอบนี้นะฮะ ก็ แท่ง Final ก็กดตาม นะครับ อันนี้อยู่ใน The Final เลย พี่อัยทำตัวอย่างไว้ให้เห็นหลายออเดอร์แล้ว นะครับ ไปดูนะครับ ไปดูน้องๆที่อยู่ใน The Final นะครับ ดูทั้งตัวอย่างทั้งตัวอย่างวิดีโอนะครับ ก็ จะลงอยู่ ให้ดูอยู่หน้าเฟซก็มีอยู่หลายออเดอร์นะครับ ไปดูนะครับ เปอร์เซ็นต์การชนะสูงมากนะครับ เงื่อนไขมันได้นะครับ สวยงามครับ ก็ลากันที่1ออเดอร์นะครับ ใครสนใจเรื่องของ The Final Stick นะครับ ทักหาพี่อัยนะครับ สวัสดีครับผม